สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะก็ในที่สุด ถึกสีก็ออกมาพูดเรื่องจริงๆให้ เอฟ ซี ฟังสักทีหนึ่ง หลังจากที่ทำคอนเทนต์ตบตา อะไรหลายๆอย่างมาหลายรอบคราวนี้ถึงเวลาเพราะว่า วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วงานจะมีวันที่ สิบ อีก สิบสี่ วันนะคะอีก สิบสี่ วันจำต้องบอกความจริงแล้วว่า กำพร้าพลวยอย่างแน่นอน
พันกระดาษกันพันกระดาษกัน ก็ทำให้เต็มที่สำหรับงานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะทุกคนแล้วก็ มีที่จะแจ้ง เอฟ ซี ได้ท่านก็คงรอรอฟังรอฟังข่าว รอฟังข่าวว่าเอ่อวันบวงสรวงเนี่ยจะ มีลุงมาหรือเปล่าลุงจะมาทันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ป้าก็จะแจ้งเอ่อ เอฟ ซี ในในรายนี้ดีกว่าเพราะว่าวันนี้ช่วงบ่ายมาแล้วก็ บ่ายมาก็ประชุมประชุมกับทีมทนาย ประชุมทีมทนายก็ เอ่อ ได้เรื่องวันนี้ก็คือเลยแบบเป็นเรื่องที่ น่าจะบอก เอฟ ซี ได้เพราะหลายคนก็ก็รอ น่าจะบอก เอฟ ซี ได้นะ ในการป้าประชุมกับทีมทนายวันนี้นะคะวันนี้ อ่ามันจะมี ก็ทนายก็บอกเสมอแหละว่า ระหว่างการประกันตัวลุงกับ อ่า ฎีกานะฎีกานี่สำคัญฎีกานี่สำคัญเพราะ ไม่ต้องแบบ เต็มที่จริงๆนะฎีกาส่วนประกันลุงนี่เป็นเรื่องรองเป็นเรื่องรองป้ากันเกินแบบนี้หลายคนก็คงจะแบบ ถึงบางอ้ออยู่ก็คุยวันนี้ประชุมกับทนายทนายก็บอกว่าตอนแรกว่าจะทันทีเนี้ย ก็คือมันขาดอยู่จุดสำคัญอยู่ซึ่งซึ่งรออยู่ตรงเนี้ยมันก็คงจะแบบเออมันก็แบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งทีเนี้ยก็เลย คงไม่ทันคงไม่ทันลุงคงลุงคงออกมาทนายว่า คงไม่ทันออกมาทันบวงสรวงแน่นอนเออก็เลยจะมาแจ้ง เอฟ ซี หลายคนอาจจะมีความหวังว่าเออมางานแล้วจะได้เจอลุงบ้างอะไรบ้างนะทุกคน ก็ เท่าที่ประชุมกันตอนล่าสุดวันนี้นะมันบวงสรวงเนี่ย ลุง ไม่ทันนะลุงไม่ทันได้ออกมาแล้วก็อยากจะแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบเพราะว่าหลายคนก็มีความหวังว่าเออมางานก็จะเจอลุงใช่ไหมก็แจ้งให้ทราบตอนนี้นะคะว่า เท่าที่ประเมินดูนะยังไม่ได้ชัวร์หมดหรอกแต่ว่าประเมินดูกับทีมทนายก็คิดว่าฎีกาคงเขาเรียกว่าอะไรอย่างยังไม่ยังไม่ ยังขาดอยู่นิดนึงขาดนึงจะเป็นจุดสำคัญด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลย คิดว่า ยังไม่ได้ยื่นประกันลุงก็เลยแจ้ง เอฟ ซี ให้ทราบกันแต่ว่างานบวงสรวงองค์ปู่นะป้าก็ป้ากับทุกคนที่ศรัทธาปู่นะแล้วก็ห่วงใยลุงเนี่ยก็ทำเต็มที่นะทำเต็มที่
ค่ะหลังจากที่คนนั้นคนนี้ช่องนั้นช่องนี้โหนกระแสกันมาลุงจะมีข่าวดีจะได้ไปกอดลุงอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ซื้อทัวร์ เอฟ ซี ยอมทุ่มทุนทำเอาใจลุงอะไรทั้งหลายแหล่วันนี้ สมพรก็ยอมดับฝันของ เอฟ ซี ตัวเองแล้วยอมออกมาพูดความจริงแต่ที่ฉันชื่นชมถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะมองว่าอีกสิบกว่าวันเนี่ยมัน มันบิ้วอะไรไม่ได้แล้วล่ะมันบิ้วอะไรไม่ได้แล้วนะคะ หลังจากนี้ก็จะดูว่า ถึกสีนี่ออกมาพูดแล้วจะมีช่องไหนที่เอาไปโหนเอาไปนั่นเอาไปนี่นะคะเอาไปพูดอะไรที่ เอ่อฮิวใจ เอฟ ซี เพื่อที่จะหลอกให้ เอฟ ซี มาซื้อทัวร์มาซื้อนางรำมาซื้ออะไรกันอีกหรือเปล่านะคะ ดิฉันอยากบอกอย่างนี้ถ้าคุณรักไอ้พวยกันจริงๆจะมีไอ้พวยหรือไม่มีไอ้พวยคุณก็มาสูดกลิ่นส้วมขี้มันมา ให้กำลังใจมันมาให้กำลังใจเมียมันลูกมันด้วยการมาบวงสรวง อยากมาก็มากันตรงนี้ดิฉันไม่ขัดอะไรหรอกมันเป็นศรัทธาของพวกคุณมันเป็นเรื่องของพวกคุณ เพียงแต่ที่แต่ละครั้งเอามาพูดมาชี้ให้เห็นว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อความรักของคุณที่มีต่อพวยเขาควรจะพูดความจริงอย่างนี้ตั้งแต่ต้นแล้วให้คุณพวกคุณ เอฟ ซี ใช้ความรักที่มีต่อไอ้พวยมันจะได้แสดงเลยว่ามีพวยหรือไม่มีพวยคุณก็จะมาเพื่อมัน ไม่จำเป็นต้องมากอดไอ้พวยนะ มาเพื่อที่ให้เห็นสิ่งที่ไอ้พวยมันภูมิใจนักหนามาขี้ในส้วมที่ไอ้พวยมันติดคุกไปแล้วมันยังไม่ห่วงลูกห่วงเมียห่วงแต่ว่าส้วมสร้างเสร็จหรือยังมาขี้ในส้วมมาทิ้งรอยรักรอยอะไรเอาไว้ก็ได้ ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องดีที่พูดอะไรกันตรงๆพูดอะไรกันจริงๆไม่ใช่ทำคอนเทนต์กวาดบ้านรอเดี๋ยวไอ้ไอ้คนนั้นคนนี้ก็เอาไปตีความโดยเฉพาะไอ้ช่อง YouTube อื่นๆต่างๆที่พยายามอยากจะให้ เอฟ ซี พอใครพูดว่าพวยจะได้ออกทุกคนก็จะเข้าไปแห่แห่กันให้กำลังใจโดยที่ไม่มองความเป็นจริง แล้วเห็นไหมล่ะคะ มันเกิดอะไรขึ้น ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า งวดนี้อีเถิกพูดความจริงที่สุดแล้ว นั่นก็คือทั้งฝั่งโจทก์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาส่งฎีกาแล้ว ทางฝั่งจำเลยล่ะเสร็จหรือยัง ฎีกายังไม่ทันเสร็จ จะให้ปลีกเวลามาประกันตัวคงไม่ใช่ ต้องยื่นฎีกาก่อนแล้วค่อยไป ยื่นประกันตัวที่หลัง ในส่วนตัวดิฉันว่าไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปยื่นค่ะ ฎีกาไปแล้ว คุณยังต้องมีต้องแก้ฎีกาอีกเพราะฉะนั้นคุณยังมีงานอื่นอีก เร่งส่งฎีกาเร่งแก้ฎีกาให้มันไวที่สุดเพื่อจะได้รู้ผลรู้หมู่รู้จ่ารู้คิงรู้ฮากันไปซะเลย ยังดีกว่ากันเยอะนะคะในส่วน ของเมีย นักโทษชายชัยพลเนี่ยก็ควรจะต้อง ให้ความจริง อย่ามัวแต่อยากได้คอนเทนต์อยากได้ยอดวิวทำคอนเทนต์หลอก เอฟ ซี ว่าเดี๋ยวลุงมาเดี๋ยวลุงออกพูดความจริงตอนนี้ดูเหมือนจะเริ่มมีปัญหา อะไรอะไรกันบ้างกับทางอนุวัฒน์หรือเปล่าในการจัดงานมีเสียงแข็งมีมีวีนมีวีดอยู่ ระมัดระวังตรงนี้ให้ดี เพราะว่าปัญหาของอีเถิกคือ อีนี่ปากไม่ดี พูดไปพูดมาแล้วมันไม่ค่อยเข้าหู ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สักเท่าไหร่ ระวังค่ะ ตัวเองเป็นตัวประสานรอยร้าวไม่ใช่เป็นตัวที่จะทำให้เกิดรอยร้าวเพิ่มมากขึ้น ท่องไว้ให้ดี เพราะว่าหลายๆอย่างนะคะแผนที่วางเอาไว้อย่างเช่นไอ้การจะทำไอ้ไอ้ท่อ พี วี ซี หนึ่งเสียเงินสวยงามไหมไม่สวยงามเสียเงินเสียเวลาจะทำเพียงแค่จะร้อย จะร้อยเป็นกิ่งร้อยใบโพเพื่อ ให้ เอฟ ซี มาเขียนชื่อแล้วก็จ่ายเงินหยอดตู้เพื่อเงินแต่เสียเวลาไปตั้งเท่าไหร่ คุ้มกันไหมนะคะ ไอ้ต้นดอกไม้ที่หว่านเอาไว้กะว่าจะเป็นที่ที่มาแล้วมันสวยงามเป็นทุ่งสีเหลืองสะดุดตา มันก็ หมดไปแล้วดอกไม้ จะปลูกอะไรใหม่สิบกว่าวันนี้ก็ไม่ทันแล้วนะคะ สิบกว่าวันเนี่ยต้นไม้ดอกไม้เพิ่งจะลงน่าจะดูน่าจะไปเลือกดูว่าเออ เราจะมีงานวันไหนไอ้ต้นไม้ตรงนี้ถ้าเอาออกมาต้องไปลงวันไหนมันถึงจะออกดอกมันจะทันไหมเพราะมัวแต่เอาเวลาไปนั่งทำอะไรที่มันหยุมหยิมจุ๊บจิ๊บอยู่เราก็เห็นว่าการบริหารของอีเจิก เริ่มไม่ค่อยเข้าท่าเพราะบริหารแบบอายุงอายิงนะคะจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่อย่างนี้ น่าจะมีปัญหากันกับคนที่ วางโครงการดีๆอย่างอนุวัฒน์หรือเปล่า ถ้าไม่เหลืออนุวัฒน์อีกคนนึงเนี่ยจะลำบากไหมคิดดูดีๆ